ทำไมคุณต้องตัดสินใจเรียนหลักสูตรพ่อมดพยากรณ์โดยเร็วที่สุด เหตุผลข้อที่หนึ่ง เพราะอาจารย์ธนาธรเป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำกำไรมหาศาลช่วงตลาดขาลงที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว นักเก็งกำไรระดับโลกส่วนใหญ่สร้างผลตอบแทนได้สูงหรือทำกำไรมหาศาลช่วงตลาดขาลง ตลาดขาลงมีโอกาสการทำกำไรง่ายกว่าตลาดขาขึ้น และมีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้สูงกว่าตลาดขาขึ้น ตลาดขาลงคือสวรรค์ของนักเก็งกำไร ซึ่งตลาดขาลงอาจเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนคุณคว้าโอกาสที่ดีที่สุดไว้ไม่ทัน เหตุผลข้อที่สอง เพราะอาจารย์ธนาธรเป็นผู้เชี่ยวชาญในการค้นหาโอกาสที่ดีที่สุดที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุด นักเก็งกำไรระดับโลกส่วนใหญ่ตัดสินใจเลือกโอกาสที่ดีที่สุดจากจังหวะเวลาและเหตุการณ์ที่น่าเก็งกำไรที่สุด โอกาสแบ่งได้เป็นสามแบบคือ หนึ่ง โอกาสที่ดี สอง โอกาสที่ดีกว่า สาม โอกาสที่ดีที่สุด ซึ่งให้ผลตอบแทนแตกต่างกัน ผลตอบแทนแบ่งได้เป็นสามแบบคือ หนึ่ง หลักร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง หลักพันเปอร์เซ็นต์ สาม หลักหมื่นเปอร์เซ็นต์ คุณคือผู้เลือกและตัดสินใจ เหตุผลข้อที่สาม เพราะอาจารย์ธนาธรเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการพยากรณ์เหตุการณ์แห่งปีที่ให้ผลตอบแทนในระดับสูง เหตุการณ์ใหญ่ที่สำคัญในตลาดหุ้นเพียงแค่ครั้งเดียว ก็สามารถสร้างผลตอบแทนแบบเปลี่ยนชีวิตคุณได้ทั้งชีวิต ปี สองพันสิบเอ็ด อาจารย์ธนาธรพยากรณ์เหตุการณ์แห่งปี เทรดสามตัวกำไรสามตัว ให้โอกาสผลตอบแทนสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันสิบเอ็ด อาจารย์ธนาธรสร้างผลตอบแทนสูงสุดได้กว่า แปดพันเปอร์เซ็นต์ ลูกศิษย์สร้างผลตอบแทนได้สูงสุดกว่า สี่พันเปอร์เซ็นต์ เหตุผลข้อที่สี่ เพราะอาจารย์ธนาธรเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสร้างทรัพย์สินทางปัญญาที่คุ้มค่าแก่การลงทุน การพยากรณ์หุ้นจากประสบการณ์ระดับ World Class ที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว ประเมินมูลค่าได้เป็นหลักร้อยล้านบาท โอกาสที่น่าเสียดายที่สุดก็คือ ค่าเสียโอกาสที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ครั้งใหญ่ในตลาดหุ้นที่ผ่านไปแล้วนั่นเอง โอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตของอาจารย์ธนาธรจากเหตุการณ์ครั้งใหญ่ในรอบ ห้าสิบ ปีกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ หลักสูตรพ่อมดพยากรณ์เป็นส่วนหนึ่งของ Freedom Life Project โปรเจกต์ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณในอนาคตให้มีอิสรภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยใช้ระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปี สำรองที่นั่งด่วนรับจำนวนจำกัดที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า สอง สาม หก เก้า โอกาสแห่งอิสรภาพที่คุณต้องไม่พลาด
การลงทุนและการเก็งกำไรมีความเสี่ยง กรุณาอ่านหมายเหตุให้ครบถ้วนก่อนการตัดสินใจ